สวัสดีครับ รักเกษตรวันนี้นะครับ ก็พาเพื่อนๆมาดูกิ่งองุ่นนะครับ ที่จะ ที่พร้อมพลูนแล้วนะครับ ก็ เคยเอามาให้ชมแล้วนะครับ ว่ากิ่งนั้นจะต้องเป็นกิ่งที่ มีความแก่แล้วนะครับ ซึ่งก็คือ กิ่งเป็นสีน้ำตาลนะครับ เหมือนดัง ที่เราเห็นนี้นะครับ ตรงนี้นะฮะ เป็นสีน้ำตาลแล้วนะครับ แล้วก็ใบของมันนะครับ ก็จะกรอบ กรอบแบบนี้นะครับ ฟังเสียงดูนะครับ อันนี้ก็คือ จะพลูนแล้วนะครับ กิ่งก็พร้อมที่จะ ให้พลูนแล้วนะครับ เป็นสีน้ำตาล แล้วก็มีตานะครับ อันนี้คือตา นะครับ แล้วก็เรามาดู นะครับ ถ้าเราสะสมอาหารได้ดีนะครับ และ กิ่งมีความแก่นะครับ ก็ ผลที่ตามมาก็คือ มันก็จะทำให้ ต้นของเรานั้นมีดอกนะครับ มีช่อดอก ลงนี้นะครับก็พลูนไปได้ประมาณ สองอาทิตย์นะครับ สองอาทิตย์แล้วนะฮะ เดี๋ยวก็พามาดู ดูรอบๆบริเวณรอบๆกันนะครับ ซึ่งก็จะมอง เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนื่องจากว่าแสงแดดนะครับ ก็ให้ดูนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดู ตัวอย่างช่อดอกนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ก็คือช่อดอก นะครับ ลักษณะขององุ่นก็จะออกดอกพร้อมมากับยอดใหม่นะครับ สังเกตดูนะฮะ ถ้าเราสะสมอาหารดีนะฮะ ในหนึ่ง ในหนึ่งกิ่งนะฮะ จะมีดอกทุกช่อเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ ช่อ ช่วงนี้ก็ ใส่ปุ๋ยนะครับ สูตรเสมอบวก สิบห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ แล้วก็ พ่นยากันโรคแมลงไว้ก่อนนะครับ ในอัตราส่วนที่ เข้มครึ่งหนึ่งของ ปกตินะครับ จากปกติ สมมุติว่าเราใช้ ยี่สิบ ซีซี นะครับ เราก็ลดลงมาเหลือแค่ สิบ ซีซี พอนะครับ เพราะว่า มันอ่อน อ่า อันนี้นะครับ ส่วนยอดนี้ยอดนี้ไม่มีนะครับ ซึ่งโอกาสที่จะมีดอกและไม่มีมันก็ มีเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ว่า จะออกดอกทุกช่อและไม่ออกดอกนะครับ นี่ครับ